เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเราขึ้นอะไรวะเนี่ย โอ้โห ถอยขึ้นคัน <laughs> นี่แหละฮะ เหตุผลถึงต้องมีกล้องนะครับผมโอ้โห สวัสดีวัยรุ่น Farming Simulator ทุกคนครับผมวันนี้นะป๊อป3D จะพาทุกคนมาเล่นรถเกี่ยวใหม่ของบอยเจริญการช่างครับผมนะฮะในเวอร์ชั่นของ Farming Simulator 19 นั่นเองครับผมนะฮะ ก็คันนี้ผมทำข้ามไปเป็น 25 นะทีแรกนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็เลยแบบมาอัปเกรดนะครับผมนะฮะ เป็นของเวอร์ชัน19 นะเพื่อให้ทุกคนนะครับผมที่ สนใจนะครับผมจับจองเอาไปเล่นกันได้เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดรอบๆเลยแล้วกันครับผมนะฮะ วันนี้เราก็มากับเทเลอร์ของปานเจริญนะครับผมยืมมาก่อนนะครับผมนะฮะ ชุดนี้ก็จัดได้เลยนะทุกคนนะครับก็ปานเจริญนี่ผมปล่อยที่650นะครับผมนะฮะ ส่วนบอยคันนี้นะครับโปรนะฮะ1099นะครับผมนะ นะฮะ ก็ ไป ทักทายที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยครับผมนะฮะไปสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับใครที่ สนใจนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับคันนี้ครับผมก็เดี๋ยวขึ้นรถไปครับ เอารถลงก่อนนะครับ ไปกันเลย จื้อตัดเครื่อง นี่ดูครับท่านั่งคนขับฮะ มุมมองภายในทุกคนสวยงามมากครับผมนะฮะ ด้านตู้ด้านในเป็น VIP นะทุกคน นี่ดูครับผม ตีเครื่องเสียงมาอย่างสวยเลยทุกคนนะครับผมบอยเจริญการช่างครับผม นะฮะ มีเกียร์วัดรอบนะฮะ แล้วก็ ตัวกล้องนะครับผมไว้ดูรอบข้างนะครับตัวแอร์ต้องมีนะครับผมนะฮะ คันนี้ก็คันโยกขยับได้ครับผมนะผมอัปเกรดขึ้นมาแล้วนะฮะ เดินหน้าถอยหลังครับผม ถ้าดูมุมมองคนขับนี่จะไม่ค่อยเห็น มือนะทุกคนนะนี่ต้องแบบนี้ฮะ หัวโยกขึ้นลงได้ครับนี่ ก่อนที่จะเกี่ยวเราก็ต้องยกขึ้นก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจะติดตัว ปากเกี่ยวครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมเอาลงก่อน บอยเจริญการช่างนะครับผมรถวัยรุ่นนะครับผมนี่ ของดีบางเลนครับ นิ่มๆครับผม ดู บอยเจริญเนี่ยครับผม คันนี้ผมก็แจก ในเวอร์ชั่นของตัวร่มนะครับผมนะฮะ ส่วนตัวแอร์นี่ เอามา แบ่งปันนะครับผมหรือว่า <laughs> แบ่งกันเล่น นะฮะ เดี๋ยวผมกางอุ้มให้ดูฮะ จึ๊บ นี่ รถเกี่ยววัยรุ่นนะครับผม สวยงามครับการสไตล์การตกแต่งนะครับผมของวัยรุ่นนะฮะ ระบบไฟด้านหน้าครับด้านบนเป็นไฟ LED แบบขนาดใหญ่เลยทุกคนนะครับผมนะนี่แล้วก็มีหลอดด้านล่างครับใต้ ตัวแอร์นั่นเองครับสว่างจ้าเลยนะฮะ ไฟด้านหลังก็เป็น รถไฟรถบัสนะครับผมนะเอามาแต่งครับผมดูนะฮะ สวยทุกคนนะฮะดู นี่ ท้ายไฟบัสเลยครับผม เทอร์โบ1ลูกครับเครื่องยนต์ J08C ครับไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะตัวนี้ไม่ได้เก็บเครื่องยนต์มาเนี่ย ก็ใครที่อยากสั่งแต่งเพิ่มนะครับเอาแบบ ที่ตัวเองชอบนะครับผมนะจัดได้เลยครับผมนะนี่ดูด้านข้างนะครับผมที่นั่งของเด็กรถครับผมนะดีนะครับ นี่แล้วก็จะมีโครง ตรงถังน้ำมันครับ NBT นะครับ ย่อมาจาก ไม่รู้ฮะ <laughs> นี่ครับสติ๊กเกอร์ของดีบางเลนครับผมโอเค แตรลั่นๆเลยครับผม แล้วก็ตอนนี้มีระบบ ยกปากเกี่ยวด้วยเมาส์ครับผมนะกดเปลี่ยนโหมดตัว G ครับผมนะก็สลับกับตัว ตัว R ครับผมนะกดตัว G นะครับผมนะ G Giant นะครับผมนะนี่ ปึ๊บพอเราสลับโหมดครับจด G ครับก็จะใช้งาน คันโยก ไอ้ปากเกี่ยว <laughs> โอเคก่อนที่จะไปรับชมนะฮะการทดสอบระบบเกี่ยวขอคนหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ส่วนใครที่อยากได้ mod ไปเล่นนะครับผมมีเยอะแยะเลยครับผมนะมากกว่า40รุ่นนะครับผมรถเกี่ยวนะฮะ แล้วก็รถบรรทุกรถ10ล้อต่างๆมีเยอะครับผมนะเข้าไปดูที่เพจได้เลยครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะ ทำการเกี่ยวตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ หน้าของ ตาสมบูรณ์นะครับ <laughs> ลงนาตาสมบูรณ์ก่อน เสียงรถไม่ค่อย อลังการเท่าไหร่ครับผมอยากให้มัน หอนๆกว่านี้หน่อยนิดนึงนะ ซึ่งผมสามารถอัปเกรดได้ครับผมนะนี่ ลงตรงนี้เลย19นี่ที่ผมไม่ค่อยเล่นก็คือ เอฟเฟกต์มันไม่ค่อยสมจริงฮะ นี่ ไปฮะ นิ่มๆทุกคน ผมอยากจะเอาหัวลงนิดนึงครับผม ดูมุมมองคนขับนี่สวยเลยทุกคนนะฮะนี่โอ้โห smooth ทุกคน นิ่มนวลครับ นี่เราขับแบบสมจริงครับผมแล้วก็มองไปทั่วฮะทุกคน นี่โอเค ตัวนี้มันไม่มีการโยกเหมือน Farming 25ครับผมโยกหัวนะฮะคือมันจะนิ่มไปเลยครับผม เหมือนรถเราตกหลุมอะไรเงี้ยฮะมันไม่โยกครับผมนะดูสังเกตได้ครับผมนิ่มๆเลยฮะ ต่างกันเยอะเลยทุกคน ผมชอบเล่น25มากกว่านะครับสมจริงฮะอันนี้ก็ ทำเผื่อไว้น้องๆที่งบไม่ถึงนะฮะไว้เล่นในฟาร์ม19นะครับผมนี่นะ ใจดีใจดีฮะ <laughs> สมจริงครับแต่ว่ามันขับไม่ค่อยคล่องนะทุกคนนะฮะ เรามองไม่เห็นรอบคันเลยทุกคนนะ ต้องใช้กล้องนะครับผมถ้าเป็นรถจริงนะครับนี่สังเกตว่าผม รถจริงจะมีกล้องอยู่4มุมเลยนะฮะ มีบนอุ้มนะฮะด้านข้างด้านหลังครับ ใช้ในการถอยนะครับเวลาที่ เวลาการถอยการเลี้ยวนะฮะ ส่วนใหญ่รถแบบนี้ จะเกี่ยว ที่กว้างๆนะทุกคน แถวภาคกลางนี่จะที่นาจะใหญ่นะ ในภาคอีสานนี่ แปลงจะเล็กแล้วก็ต้นไม้เยอะๆฮะ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับรถคันใหญ่ๆนะครับผม ก็จะไปทางรถเกี่ยวขนาดเล็กนี่ครับผมจะสะดวกกว่านะฮะ พื้นที่มันก็ต่างกันนะทุกคน นี่ทีนี้ก็ บางที่ก็เริ่มเกี่ยวแล้วนะฮะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเราขึ้นอะไรวะเนี่ย โอ้โห ถอยขึ้นคัน <laughs> นี่เลยฮะ เหตุผลถึงต้องมีกล้องนะครับผมโอ้โห ถอยขึ้นแบบลอยเลยทุกคนนะดู โหดจัดนะครับ โอ้โหเสียบอยครับโหดจัดเลยนะฮะ ถ้าผมขับมุมมองด้านนอกก็จะมี lag นิดนึงครับผมโอ้การ์ดจอไม่ไหว อันนี้ผมอัปเกรดมาเป็น RTX 1060 เลยนะฮะเอ้ย 4060 แหมยังมีการ lag นะครับ ผมว่า มันไม่เกี่ยวกับการ์ดจอเลยนะ <laughs> เว้ย ถ้าใครเป็น ผู้เชี่ยวชาญด้าน คอมพิวเตอร์นะแนะนำมาหน่อยแล้วกันนะครับผมนะฮะว่าทำยังไงให้มันลื่นนะฮะ ผมตอนแรกผมคิดว่าเป็นที่การ์ดจอนะผมใช้ 1070 นะครับ8 GB เหมือนกันนะครับผม แต่มาเปลี่ยนเป็น 4060 นี่ โอ้โหความแตกต่าง แทบจะมองไม่เห็นนะทุกคน มา frame rate ขึ้นที่ 30 เองนะฮะ กักเสียเหลือเกินนะทุกคน กักเสียเหลือเกินโอ้โห ต้องทำยังไงวะเนี่ย ต้องถาม Chat GPT หรือเปล่าวะ <laughs> ยาวไปยาวไป นี่ดูฟางผมไม่ชอบฟางฮะ เดี๋ยวผมเปิดระบบไฟให้ดูแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นโหมดกลางคืนสักหน่อยแล้วกันนะครับดูระบบไฟว่า กลางคืนนี้มันจะสว่างยังไงครับผม24อู้ ได้การทุกคน โอ้โห เกี่ยวกลางคืนได้ครับสบายๆครับ นี่โอ้สว่างยิ่ง ไฟตัวรถผมไม่ค่อยได้ทำนะครับผมนะไฟแต่งแบบวัยรุ่นนะฮะ <laughs> สั่งเพิ่มได้ฮะ ที่จริงมันก็ต้องทำเนาะจะได้เขาเรียกอะไรฮะ เพิ่มจุดขายให้หน่อยนะครับผมนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าใครเอาคันนี้ไปนะครับถ้าผมอัปเกรด ระบบไฟ ใต้ท้องรถนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัพให้ฟรีเลยนะทุกคนนะเอาแบบนี้ดีกว่าฮะ จัดกันได้เลย นี่ก็เกี่ยวได้กลางคืน นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่กลางเวนกลางวันดีกว่าฮะ <laughs> กลางเวนนี่สายสารเลยนะฮะโอเค ไปครับผมปิดไฟสิเช้าแล้ว <laughs> แหม frame rate ตกนะอาจจะเป็นที่เกมมันเป็นเวอร์ชันเก่าหรือเปล่านะไม่รองรับก็มีส่วนนะครับผม เท่าที่ผมไป อ่านข้อมูลมานะครับผมการ์ดจอเราจะเป็นรุ่นใหม่นะแต่เป็นเกมเป็น เกมรุ่นเก่าครับก็ไม่รองรับเหมือนกันนะครับผม แต่ผมไปเล่น Assetto Corsa นะ frame rate ขึ้น100กว่าเลยนะโอ้120นะ น่าจะเป็นที่การตั้งค่านะคิดว่านะเราต้องลองดูนะ นี่ โอเคครับผมคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะฮะก็ให้ทีมงานเกี่ยวต่อไปเลยครับผมนะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะผมใครที่เข้ามายังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ใครที่อยากชมคันไหนแบบไหนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ จัดให้ตามคำขอเลยครับผมโอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม แรก <laughs>